ครับแล้วก็ลำดับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากตัมเม กุศลายสมิงสมัยเยกามาวจลังกุศลังจิตังอุปันโหติโสมนาสตหกตังญาณสัมปยุตังโนปานมนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวาลสารามนัง โพธาภาลามนังวาธัมมาลามนังวายังยังปนาลามพัตสมิงสมัยเยบาโสโหติอเว โอโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปเจนจะสมุปันอโลปิโนธัมมาอิเมธัมมาปานังอาจาตังปะหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังโดเลวาติเกวาตเตกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังจติรูปขันโธ สังฆโหอาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิเตวะอภโยอปรโตมาอมโนอภาปะกมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตปเรติโตอรหะอรหะ โอมโลกุตลาปฏิสาติกาตปรมาเตตาติอาปาตาโต ติกาโตปรมาโตตามากุตลาเยเยเยกุตลาธรรมตาเตกุตลาโตเวติติโอลาเย โรจันติเอสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเอสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเอสังอุปัสสโมสุโข ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติโยยะถา วิวัจจันตุสัพพโลกโควินาศตุมาภวันวันตลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา ลิงสันนิจังวนตาปจายโนจันตาโลธรรมวัตติอายุวันโนสุขัง
เอ็มนะโหนะรับไปสบายโหนะไม่ต้องกังวลเลยโหนะ นะ ให้รู้รับไปสบายนะไม่ได้
พ่อเอายำมาให้เอาข้าวมาให้เร็วมากินนะ
เด็กเดียวไปไหนเลยมิตร
รีบดิ
เดี๋ยวเมียลิ้นบอกเมียลิ้น
ข้างหน้าข้างหน้าออกแรงยิดนะข้างหน้าออกแรงยิดเยอะเยอะขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น อีกนิดนึง ระวังตีนระวังตีนรอมันมุดได้เยอะเยอะเอา ระวังระวัง ระวัง อีกอีก
จ้า น้องไปยังการที่นะหนูนะ
อ้าวไม่ไปอ่ะ
น้องน้องขอแล้วบ่าโพ่นะ เป็น
รวบตั้งไหนน้องตั้งกลางเลย
ไม่รู้ไงตั้งน้องได้ไง
น้องไปหยิบน้ำเปล่าให้แม่ด้วย สาวเสิร์ฟ
สุขายเวทนายสัม ปาตังมาทุขายเวทนา มโยปาตังมา ธรรมสุขายเวทนา มโยปาตังมาวิปากา วิปากธรรมธรรมา ววิปา อุปาทินุปาทานิยา อนุปาทินุปาทานิยา อนุปาทินั ธรรมา สังกิเลส สังกิเลสิกาสวิตากสวิจา ธรรมา วิตากวิกตา สุขตาคตา อุเบกขา คตา ตาสเนนะปะ ตา ธรรมาภาวนายปะ ตาปะธรรมาเนวตา ยปะ ตาปะ ธรรมา เนว ตาสเนนะนะปา จะปะ ตาปะเหตุกา จยกาจยกา ธรรมาเสขาธรรม อาเสขาธรรม นานังมนาคัง ทีนาตา
เรารู้ว่าก็เพลงกันแต่ไม่กูลำตัว
ปาตวยธรรมิโน ปาจิตวาวิโรจันติเตสังมุปัสสโมสุโข
กับท่านที่สิบเอ็ดตรงนี้ก็ได้ครับ ครับและก็กราบอาราธนาพระคุณ
อยากก็ก็ ก็ดี
ครับและก็กราบอาราธนาพระครูวิบูลย์วิริยวัฒน์เจ้าวาดวัดทุ่งคา
เอาเอาไปรู้มาไปรู้มา เอาเร็วเร็วเร็วเอายก เอายกเอา เอาหัวมาเนี่ยมุนมามุนมา มุนมา มุนมา เอา เอาเอาเอา
โอเค เอาตามนี้ตามนี้ เอาวาง
วางมือวางมือเลยไปเลยวางไปก่อนไปก่อนไปก่อน วางไงชุดเลยวางวาง เอาวาง
วางวางมือนะโอเค
โอเคโอเคโอเค แล้วมาโอเคโอเค ไม่ไม่ที่ประเทศอยู่กับ มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
น้อง ตังตังเองตังในปลาพอเราไปจิบไปทำก้นปลาไปทำบุญ
บอกบอกเลยบอกบอกเลย
โอ้ พอที่รู้นะ ว่าอะไรที่รู้ทำไม่ดีก็พอไหม ไม่ต้องว่าเดี๋ยวรู้เลี้ยง
เรายากกันนะ
พอมันดูอะไรได้แล้วพอนะ
ทำบุญเลยก็ทำบุญ
ในเปล่าเดี๋ยวมาในเปล่าเก่งมาดู
ในเบ้า
แต่ว่านะ
เก่งมีในเบ้าเก่งมี
เปล่าเก่งมีเหรอไม่ได้รวมที่ในเปล่าเก่ง
เก่ง ในเบ้าเก่งมี
เอาเลยครับเอาเลย
มีลูกค้างได้ยังมี
น้องสาวใบย่าอยู่ไหน ให้เขาเลยไหม
ไปย่าให้เขาไปเอง
อ๋อครับครับ
เออในร้านเหรอ เลี่ยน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 ไอ้นู่นบุญเอาเอาได้เปล่าหน้าไว้ไหมแต่ เป็นเป็นไหม
ไม่เลี้ยงเราด้วยเปล่าให้กันนะถ้าแกให้แกก็แกก็เว้นไว้เองในนู้น เวลาดับตาด้วย
วันนี้วันนี้เอาให้ได้เลยก็ทำพิธี
น้องน้องน้อง เลี้ยงเรามานี่ เลี้ยงเรามานี่เลี้ยงนะเลี้ยง
เลยปีเลยลง
ได้ลูกไอ้ล้านเราไว้ นะ
ไม่ต้องไปดูมาได้ ไม่ต้องไปดูมาได้
น้ำตานะน้ำตา
ไม่ต้องไปดูอะไรเลยนะมานะ
เร็วบอกกูเร็ว
ไปมานะ ได้รู้เลยอยู่แล้วตั้ง
นี่เรียนนี่หมด
ไม่มาแล้ว
ไม่ต้องมาเงินน้องอลิสต้องมาแน่เลยลูก
เออผมไม่ต้องว่างเลย
จ้าจ้าจ้า
น้องบอกบอเดี๋ยวลูก
จะบูเลย
บอกบอไม่ต้องเป็นห่วงน้องเดี๋ยวอาเลี้ยงน้องเองน้องบูดเดี๋ยวลูก
จะบูด้วย
น้องน้องบูก่อน น้องอลินดา
น้องบูด้วย
เอาโป้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะเดี๋ยวอาเลี้ยงน้องเองค่ะน้องบูดเร็ว น้องบูด
จะบูเร็วจะบูคนหนึ่ง
โป้เร็วลูก เอาบอกโป้เร็ว โป้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องค่ะบอกเร็ว
เอาได้แล้ว
เอาโอเคโอเค
โอเคโป้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาได้ไปเลยเอาอะ
อ่ะ เอาช่องเลยครับ
ต้องเลยรุนรุนเอารุนเลยเอาตรงไปเลยเอาตรงไปเลยเอาตรงไปตรงแรกเอาตรงไป
น้องตัวเดียว
เอาได้ไปไง
สติจุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงคะลัง
เหมือนที่ว่าถ้าใส่ทองไปจับเล่นก็ได้
เนี่ยบ่ได้ หาใจเกิด พอต่อพอทำไม่ใจพอต่อแม่นี่มาใจรู้เองนี่โอ้ยเจียงเตี้ยงนี่ แต่แต่ใต้สีล่างก็ถึงที่หรือพอนะล่างให้เลยเว้ยอย่างนี้
ได้ดีเลย
ได้รู้เองเลย แต่พอรู้ว่าล่างจริงแต่ใจล่างน้องแต่ใจรู้เอว พอเพื่อรู้ใจเลย นี่ไม่รู้ปีเป้าแต่เอ้ยปีเป้าเลยพอว่ารู้เอว
เจ้านิยามิต วางนะ กดกดฟังก็ได้
ฟังเอาฟังฟัง เอาหนูทราบบอก
อ่าไหนไหน
อ๋อไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ
หลุมมาทำป้านะ
ไปไปไปอยู่ที่จอบที่จอบ
ไปอยู่ที่บายบายนะไม่ต้องมองบดเอาแล้วกันนะนะ
ตั้งเลยเพื่อนเออไปบายบายนะ
ไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะประเทศ
ต้องมาต้องหลายคนแหละปีนี้นะ
มันต้องคนเลยตรงนี้ตรงอื่นเขาไม่หันมาเขาไป อยู่แก่ๆนี่
อ๋อ
นี่กี่กิโลได้ครับพี่มัน สองโลได้ไหม ไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วนี่เลยข้างหลังนี่สวยงามไหมนะ
สวยงาม